สกินแคร์ที่ทำมาเพื่อคนที่เป็นสิวซ้ำซากมีสิวเสี้ยนสิวตันหรือว่ามีรอยสิวก่อนหน้านี้เราอะผิวพังมากเพราะว่าเรา makeup ทำงานทุกวันคราวนี้ makeup อะมันก็ไปอุดตันในผิวทำให้เกิดสิวเสี้ยนสิวอุดตัน มันเกิดสิวอะทุกคนทีนี้เราไปกดไปบีบแบบมันก็เกิดเป็นรอยแดงแล้วมันก็ลามเต็มไปหมดตอนนั้นเรารู้สึกว่าผิวตัวเองอะพังมากแบบทนไม่ไหวแล้วก็เลยลองไปกดอันนี้มา 365 GLOW Advanced Repair Serum เรารู้สึกว่าใช้ต่อเนื่องมาผิวตัวเองคือแข็งแรงขึ้นมากพวกสิวอะไรเงี้ยก็ไม่ขึ้นเพิ่มแล้วก็รอยสิวจางไวด้วยนะ
เขายังมี Wintergreen ที่ช่วยขจัดสิ่งสกปรกตกค้างในผิว
ช่วย
เรื่องพวกสิวอุดตันสิวเสี้ยนด้วยนะยังมีเมลาทินเอ็กซ์ช่วยพวกเรื่องรอยสิวจุดด่างดำฝ้ากระ
พอ
จะทำให้ผิวเราเนี่ยอิ่มฟูแล้วก็แบบดูชุ่มชื้นแล้วยังช่วยปลอบประโลมฟื้นฟูเกราะป้องกันผิวเราด้วย เนื้อเซรั่มเขาจะดูเหมือนครีมใช่ปะแต่พอทาลงบนผิวก็คือแบบซึมไวไปกับผิวได้เลยแบบนี้คือชอบเนื้อมาก ก็จะช่วยลดการระคายเคืองปลอบประโลมแล้วก็พวกแบบลดรอยดำรอยแดงจากสิวด้วยนะตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนโดยที่น้องอ่ะไม่รบกวน makeup ใครที่มีปัญหาผิวพังหรือว่าอยากฟื้นฟูผิวเราว่าตัวนี้ตอบโจทย์ยังไงไปลองกันดูนะรู้สึกว่าแบบผิวใสขึ้นมาก